ตลาดนัดวัดป่าสักริมทางรถไฟพิษณุโลก EP สอง มาแล้วค่ะทุกคนมากันนะคะ หลังจาก EP แรกเราก็ดูกันไปแล้ว แต่ว่ายังไม่จุใจค่ะ ตามมาดูกันต่อนะคะ มีลูกมะยงชิดด้วยค่ะทุกคน กิโลละ ห้าสิบ บาทนะคะ ช่วงนี้ลูกใหญ่ๆกันเลยค่ะ เลือกกันเลยนะคะ เราก็จะมีการแปรรูปเป็นลอยแก้วด้วยนะคะ ทุกคนโอ้โห เห็นไหมคะว่าหน้าตาดีๆนะคะแล้วก็ทำอย่างสะอาดเลยค่ะทุกคนทำใส่กระปุกเรียบร้อยนะคะ พร้อมให้พวกเราไปซื้อหามารับประทานกันนะคะ ดูดีดูงามนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะเดินกันต่อไปที่ไก่ทอดนะคะ ทุกคนมีหลากหลายแบบเลย แล้วก็จะมีสมุนไพรด้วยนะคะว่านชักมดลูกเอยนะคะ รางจืดเอยค่ะโอ้โหสมุนไพรนี่ก็ไม่พลาดกันเลยทีเดียวนะคะ มีแบบหัวด้วยนะคะ ทุกคนนี่ลูกว่านชักมดลูกนะคะ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคนเดินกันไปต่อเลยนะคะ เพราะว่ามีของให้ดูกันเยอะมากเลยค่ะ อย่างนี้ละกันนะคะ ขอต่อ อี พี หน้านะคะ ไว้เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย